ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้บักอึนะคะ ได้อายุเกือบ 2 เดือนละ ประมาณเดือนกว่าๆ นะคะ แต่ว่าบัดนี้เจอปัญหาที่ว่ายอดมันหงิกนี่แหละค่ะ บ่แน่ใจว่ามันคือมันติดไวรัสแม่นบ่ หรือมันเป็นอิหยัง อยากรู้ว่ามันสิมีวิธีการรักษาหยังได้บ่ ว่าเนาะ มันก็จนใหญ่จนงามแล้ว ผิดแต่ว่านี่ล่ะ มาตรงปลายยอดหงิกนะคะ แล้วก็บางต้นมันนั่นก็เป็นดอกเป็นหยังแล้วนะ บัดนี้ก็บ่รู้ว่าจะฉีดหยังได้บ่ หรือสิเอาทันบ่จั่งซี้นะคะ นี่ อันนี้ก็หงิกแล้วค่ะ รบกวนผู้รู้นะคะเนาะ ที่ว่าปลูกอึคือกันนี่ เบิ่งให้แหน่ เบิ่งพิจารณาให้แหน่ค่ะ ว่าจะแก้ไขได้จั่งใดแหน่ หรือว่าต้องถอนถิ่มอย่างเดียว คันถอนถิ่มอันนี้ก็จั่งใดล่ะ มันก็คือเสียดายอยู่เนาะ คือจั่งใด แต่ตอนนี้ อันนี้ก็คือว่าฉีดยานะคะ ฉีดยาแก้หงิกไว้หมู่บ้านนี่กะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยค่ะ ที่ว่าออกดอกแล้วเนี่ยก็บ่ได้ฉีดยา ตอนนี้บ่ได้ฉีดยาเลย จะฉีดแค่ต้นที่ว่ามันยังบ่มีดอกเนาะ จริงๆ อันนี้นะ อันพี่เพิ่นนะคะ ที่ว่าเฮ็ดอยู่อุดรนำกันนี่ อยู่ทางกุดจับ เพิ่นก็แนะนำมาแล้วล่ะว่าให้ถอน ก็ถอนไปบางส่วนแล้ว แต่ว่าอันนี้จั่งใดล่ะ มันต้นใหญ่อยู่ มันต้องถอนบ่ หรือว่ามันใช้ยาหยังอื่นได้ หรือว่ามันหงิกนี่มันเป็นเพราะไวรัสลงบ่ หรือว่ามันเป็นหงิกอันใดนะคะ บ่แน่ใจ นี่ ก็อยากให้ผู้รู้นะคะเนาะ ที่ว่าปลูกอึคือกันเนี่ย ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ซอยเบิ่งแล้วก็พิจารณาให้แหน่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้ว มันจะเป็นดอกเป็นหน่วย ก็อยากรักษาค่ะ เอาให้มันทัน ประมาณเนี้ยค่ะ นี่เบิ่งใต้ใบ เบิ่งใต้ใบ เห็นบ่ อันไปร้านขายพวกปุ๋ยพวกเนี้ยค่ะ เว้าอาการให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็บอกว่าต้องพลิกใต้ใบเบิ่งว่ามันมีแมงอิหยังจับ แต่พอมาพลิกแล้ว คือมันบ่เห็นนะคะ ก็เลยบ่แน่ใจว่ามันอันใด ก็ตอนนี้ที่เห็นหงิกเนาะค่ะ ตรงนี้ประมาณสี่ห้าร่องเนี่ย ที่มันเป็นชุดแรกนะคะ ชุดใหญ่เนี่ย มันหงิกโซนที่อยู่เนี่ยค่ะ ประมาณบางต้นที่หงิก อย่างต้นเนี่ยมันก็เป็นดอกแล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นดอกตัวผู้เนาะค่ะ มันต้องถอนบ่ หรือใส่ยาไปได้ก่อน หรือจั่งใด เนี่ยค่ะ ก็สิเป็น เนี่ยค่ะ เวิ้งนี่แหละที่ว่ามันอันใบหงิกเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีจั่งซี้ นี่ค่ะ ต้องถอนเลยบ่ ฉีดยาแล้วเอาอยู่บ่จั่งซี้นะคะ ก็จั่งใดก็ซอยพิจารณาเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะ แล้วก็บางคือยังบางต้นมันสิก็ติดหมากแล้วเนาะ อันนี้สิรอดบ่หรือจั่งใด กะบางต้นก็ผสมเกสรไปแน่แล้วค่ะ จั่งว่ามันจั่งใดถ้าได้ฉีดยา คือจั่งว่าถามอันผู้ที่เฮ็ดฟักทองนำกันน่ะเนาะ เพิ่นก็ว่า อันเป็นดอกแล้วนี่ฉีดบ่ได้เนาะค่ะ ฉีดยาบ่ได้ แต่ว่าบัดนี้คันซุมมันหงิกนี่ ใกล้ๆกันนี่ฉีดได้บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเนี่ยล่ะ ที่ปัญหาอยู่คือ มันเป็นใบเหลืองแล้วปลายมันสิไหม้นะคะ อันนี้คือเป็นโรคเชื้อราแม่นบ่ แล้วโรคเชื้อราหรืออีหยังซี้ มันใส่ยาตัวใดฉีดได้ แล้วถ้ามันเป็นดอกซี้ มันฉีดได้บ่จั่งซี้นะคะ โอเค นี่เนาะ นี่เป็นปลายใบไม้ แต่ว่าก็มีดอกแล้ว แต่ว่าก็ดอกตัวผู้ดอกค่ะ โอเคค่ะ ก็ให้เบิ่งภาพรวมประมาณนี้กับผู้รู้ผู้ใดสามารถให้แนวทางการแก้ปัญหาได้ก็ตอบมาในอันช่องอันคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ